ก็โอเคแล้วผมก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม InLuKer ครับผมก็ วันนี้จะมาทำอะไร ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ <laughs> อ่านชื่อคลิปเนาะ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลากหัวนะครับผม ก็ไม่ได้มีใครมาขอหรอกแต่ก็อยากจะสอนนะครับผมว่า วิธีวิธีการลากหัวของผมมันเป็นมันมันเป็นแบบไหนอะเออลิ้นพันไปละ <laughs> มันเป็นแบบไหนนี่เองก็ มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมที่แบบ จะลากหัว มัน ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ความชำนาญนะครับผมแต่เอาไปฝึกกันได้ แบบไม่ใช่แบบ เรา เห็นว่า ผมสอนปุ๊บแล้วไปทำเลยมันก็ทำไม่ได้นะมันต้องมีการฝึกฝนนะ ถ้าไม่ฝึกเราก็ไม่ได้นะครับทุกคนแต่แบบเราจะบ่นว่าอืม อยากทำเป็นแต่ไม่เคยฝึกฝนเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับผม ผมบอกเลยมันก็ไม่ได้จริงๆนะ โอเควันนี้ผมจะมาเล่น Desert กับ พวก เขาเห็นเขาบอกว่าซองควงมันเล่นยาก ยิงหัวยากเหรอแต่ผมจะลองไปเล่นดู กับ ปืนที่ยิงนัดเดียว อย่างเช่น เอส วี ดี แต่ถ้าเล่น เอส วี ดี พวกจำจำพวกปืนยิงนัดเดียวอ่ะแบบ นัดเดียวโดนหัวอะไรประมาณเนี้ย มันจะเล่นปืนอื่นง่าย จริง เดี๋ยวเอาของแต่งไม่ให้ครบก่อนนะครับ เพื่อแบบจะทำให้แบบเล่นง่ายขึ้นนะ โอเคนะก่อนอื่นนะผมเราได้ปืนมันแล้วใช่ไหม แล้วก็มาฝึกก่อนโอเคนะ ถ้าเป็นระยะไกลๆประมาณนี้ ของ Desert ทำได้ไหมทำได้แต่มันจะทำยาก คือต้องให้ขึ้นเป้าเป้าสีแดงนะผมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลาก ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะ แบบไม่ต้องกระตุกนะแบบลากลากแบบลากขึ้นไปเลยอย่างนี้นะไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบกระตุกแบบนี้นะไม่ต้องไม่ต้องกระตุกแบบนี้นะ ให้แบบเราลากไปเลยอ่าแบบนี้ลากไปเลยนะแบบอยู่ไกลๆลากไปเลยไม่ต้องกระตุก อ่า แต่แบบเป็นตัว J ตัว J ทำได้ไหมทำได้แต่มันทำยาก แบบ ทำอย่างเงี้ย ทำยากหน่อยขอแบบผมแนะนำให้แบบ เล็งขึ้นไปเลยนะครับผมโอเคของระยะไกลของ Desert นะต่อไปเป็นระยะกลางๆ กลางๆประมาณ ประมาณนี้เออ ประมาณนี้แบบ ให้วางเป้าแบบ วางเป้าแบบนี่เอาข้างๆตัวให้มันขึ้นสีแดงนะครับผมแล้วก็กดยิงแล้วก็ลากขึ้นไปเลย กดยิงปุ๊บแล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะครับผมมันจะโดนหัวกดแบบอย่างเงี้ยกดยิงแล้วลากขึ้นไปเลย โอเคนะแบบไม่ใช่กระตุกนะให้ลากไปเลย ให้ลากไปเลยนะครับผมแต่ ยิ่งไกลยิ่งลากยิ่งลากขึ้นเบาๆแต่ถ้าใกล้ๆให้ลากแบบสุดจอเลยนะครับผม โอเคเนาะ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นตัว J ตัว J ตัว J ก็ได้อยู่ตัว J แบบ เอาไว้ข้างบนหัวอย่างนี้ก็ได้เอาไว้ข้างๆตัวอย่างนี้ก็ได้แบบลากขึ้นเป็นตัว J อย่างนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับผม ทำไวๆนะครับผมทำไวๆโอเคเนาะต่อไปเป็นระยะประชิด ประมาณนี้ระยะจูบโอเคเนาะ ระยะจูบนี้ บางคนถนัดแบบเอาเป้าไว้ข้างล่างให้ขึ้นสีขาวแล้วก็แบบ ดึงขึ้นข้างบนหัวอย่างนี้ใช่ไหม แต่ อ่ามันก็มีอีกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ แบบนี้ เอาเป้าไว้กลางๆตัวแล้วก็แบบ ลากขึ้นแบบสุดจอ เออใช่แล้วก็ เอาเป้าไว้บนหัวอีกแบบหนึ่งเป็นตัว J นะผมแล้วก็ลากเป็นตัว J ขึ้นอย่างนี้ครับผม ตัว J แบบแรงๆนะผมยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ระยะแบบประชิดยิ่งให้ลากแรงขึ้นนะครับผมโอเคเนาะ ต่อไปก็เป็นแบบ เอาง่าย ปืนพวกนัดเดียวก็ไม่ต่างอะไรกันระยะใกล้กับระยะไกล ก็ลากแบบเบาๆเท่ากัน อ่าแบบเบาๆไม่ต้องลากแรงนะครับผม เป็นทุกปืนนะผมแบบตรงนี้สามารถใช้ได้กับทุกปืน ที่เป็นแบบยิงแบบนัดเดียวนะผมแบบไม่ใช่ปืนแบบรัวๆยิงได้แบบนัดเดียวอะ ถ้าแบบอันนี้ก็ได้เหมือนกันตัว J ก็ได้เหมือนกันนะครับลาก จะเป็นแบบไว้กลางๆตัวหรือตรงหัวก็ ลากขึ้นเหมือนกันได้นะผมหรือจะเอาไปไว้ข้างล่างเท้า แล้วก็ลากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมโอเคเนาะ ต่อไปเป็นลูกซอง ซองแบบ ซองควงมันยิงระยะกลางๆระยะไกลไม่ค่อยโดน ระยะกลางๆประมาณนั้นประมาณนี้เออ ให้เอาเป้าไว้ข้างล่างก็ได้ข้างล่างเท้าก็ได้แล้วก็ลากขึ้น ตามสไตล์ของแบบ ของต่างชาติเขาเล่นกันนะครับผมแบบ เป้าไว้ข้างล่างแล้วก็ ลากขึ้นหัว อย่างนี้เนาะ หรือจะเป็นเอาเป้าไว้เอาเอาเป้าไว้ตรง กลางๆตัวแล้วก็ลาก อย่างนี้เนาะ หรือจะเป็นตัว J ก็ลากเอาเป้าไว้ข้างบนหัวเหมือนเดิม แล้วก็ลาก โอเคเนาะ อันนี้มันก็มันก็ไม่ยากอะไรหรอกแต่มันจะยากตรงหนึ่งคือการวางเป้านะครับผมต้องแบบฝึกการวางเป้าให้ชินนะครับผม ว่าวางยังไงไอ้วางแบบไหนถึงจะเข้าหัวง่ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออนั่นแหละ นี่แบบวางเป้าตัว J วางแบบนี้ เอาไว้บนหัวดูตรงเท้าก็ได้ เป็นตัว J แต่จะลากแบบ ตรงๆก็ไว้บน หน้าอกหรือตรงคอก็ได้แล้วก็ลากขึ้นหรือจะเอาไว้ตรงเท้าก็ได้ครับผมแล้วก็ลากขึ้น สำหรับลูกซองนะครับผม ปืนอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่เฉพาะลูกชอลูกซองนะครับผมโอเคเนาะ <laughs> โอเคผมก็มาทำแบบมาบอกแค่นี้ว่ามีวิธีการยังไงนะครับผมในการแบบ ในการแบบ ยิงหัวให้คมยังไง นะครับผม การวางเป้ายังไงแบบ อย่างนี้ครับผม โอเคเนาะ โอเค ต่อไปก็ ไม่มีจะสอนอะไรแล้วก็ต่อไปจะเป็นไฮไลท์ครับผมก็ไปชมกันได้นะครับผม โอเคเนาะ
Y'all fall in love when I'm falling in pain. The fact that you let me, you drive me insane. Your true colors drive me insane. Your true colors showing you not who you claim. You really changed, yeah. Yeah, we falling out, but we get it right back. Gotta show a hater that we get it like that. You a little bit of good with a little bit of bad. You the best I ever had, yeah. No, no, I'm not perfect, but I bet you every minute I be worth it. I can show you everything and what your worth is. I've been going through way too much of my purpose. Tell me that we over, but you steady always lurking on my page. I hate to say, but it's okay. I just really want you to stay. We've been through days and longer nights. Come a little closer, I'ma hold you tight.